แปด ความเชื่อ เก็บเงินเรียกทรัพย์ เปลี่ยนกระเป๋าธรรมดาให้กลายเป็นแม่เหล็กดูดเงิน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ เชื่อไหมคะว่าแค่เปลี่ยนวิธีเก็บเงินในกระเป๋าสตางค์ก็สามารถเปลี่ยนพลังงานการเงินในชีวิตของคุณได้ค่ะ วันนี้ sasomboon_channel จะมาพูดถึง แปด ความเชื่อที่ถ้าคุณทำได้ เงินจะไม่หายไปไหน และจะมีเข้ากระเป๋าทุกวัน เหมือนมีแม่เหล็กดูดซับอยู่ข้างตัวค่ะ ความเชื่อที่หนึ่ง กระเป๋าสตางค์ต้องสะอาดและเป็นระเบียบ กระเป๋าสตางค์เปรียบได้กับบ้านของพลังงานเงิน หากภายในมีเศษกระดาษ ใบเสร็จยับ หรือข้าวของรกๆ นั่นคือการสะท้อนสภาพจิตของเจ้าของว่าไม่ใส่ใจ ไม่เคารพเงิน ความสะอาดไม่ใช่แค่เรื่องภายนอก แต่คือการจัดระเบียบพลังงานเพื่อให้เงินสามารถหมุนเวียนเข้ามาได้อย่างราบรื่น ผู้ที่ประสบความสำเร็จทางการเงินหลายคน มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือกระเป๋าเงินของพวกเขาสะอาดและเรียบง่ายค่ะ ความเชื่อที่สอง เรียงหัวธนบัตรไปในทางเดียวกัน ลองนึกภาพคุณเป็นเงิน แล้วถูกยัดเข้ากระเป๋าแบบกลับหัวกลับหาง ถูกพับยู่ยี่ คุณจะอยากอยู่กับใครแบบนั้นหรือเปล่า การเรียงหัวธนบัตรทุกใบไปในทิศเดียวกัน เป็นการบอกจิตใต้สำนึกว่า ฉันใส่ใจ ฉันให้เกียรติ และฉันให้ความสำคัญกับคุณ เงินคือพลังงานละเอียด ยิ่งคุณดูแลมันดี มันจะยิ่งดึงดูดพลังงานดีๆกลับเข้ามาค่ะ ความเชื่อที่สาม อย่าใช้กระเป๋าสตางค์ขาดหรือซีดโทรม กระเป๋าเงินเป็นเหมือนสนามแม่เหล็กเล็กๆ ที่ดูดซับเข้ามา หากมันเก่า ขาด ซีด ถลอก นั่นคือการส่งสัญญาณพลังลบออกไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ หลายคนไม่เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์นานหลายปี ทั้งที่มันเปื่อยจนเย็บจะไม่ไหวแล้ว แต่ในแง่ของพลังงาน มันคือรอยรั่วที่ทำให้เงินไหลออก จงเลือกกระเป๋าที่สื่อถึงความมั่งคั่ง ความมั่นคง สีเรียบหรู หรือสีที่เสริมโชคของคุณค่ะ
ความเชื่อที่สี่ พกแบงค์ขวัญถุงไว้เสมอค่ะ แบงค์ขวัญถุงไม่ใช่แค่แบงค์ที่เก็บเฉยๆ แต่มันคือแบงค์แห่งพลังจิตค่ะ คุณสามารถเลือกได้จากเหตุการณ์ที่ให้พลังบวก เช่น แบงค์จากรายได้แรก แบงค์ที่คนรักให้ แบงค์ที่ได้มาพร้อมคำอวยพร ให้เก็บไว้ในช่องลับ ห้ามใช้เด็ดขาด เพราะมันจะทำหน้าที่เป็นพลังแม่เหล็ก คอยดูดเงินอื่นเข้ามา จิตใต้สำนึกจะรับรู้ว่านี่คือแบงค์โชคดี และจะส่งสัญญาณออกไปให้ดึงดูดพลังงานเดียวกันกลับมาค่ะ ความเชื่อที่ห้า ใช้กระเป๋าสีเรียกทรัพย์ตามวันเกิด สีมีพลังสั่นสะเทือนเฉพาะตัวค่ะ ศาสตร์ของสีมีอิทธิพลกับพลังงานชีวิตมาตั้งแต่สมัยโบราณ ในสายพลังงานสีมีความถี่ของคลื่นเฉพาะตัว และเมื่อคุณเลือกสีที่ตรงกับดวงของคุณแล้ว จะช่วยส่งเสริมพลังด้านการเงินแบบเงียบๆ เช่น คนเกิดวันจันทร์ให้ใช้สีครีมหรือสีเหลืองอ่อน คนเกิดวันพุธกลางคืนให้ใช้สีดำหรือสีม่วงเข้ม คนเกิดวันศุกร์ให้ใช้สีชมพูหรือสีทอง แบบนี้นั่นเองค่ะ สีที่ใช่คือแม่เหล็กดึงดูดที่ซ่อนอยู่ค่ะ ความเชื่อที่หก พูดกับเงินด้วยคำขอบคุณ จิตวิทยาแห่งความรู้สึกขอบคุณสามารถเปลี่ยนคลื่นพลังชีวิตได้ เงินเป็นเพียงกระดาษ แต่จิตใจของคุณต่างหากที่ทำให้มันมีค่า ทุกครั้งที่คุณได้มา ให้พูดว่า ขอบคุณ เพื่อโปรแกรมจิตให้เชื่อว่าเรามีคุณค่าและคู่ควร แม้กระทั่งตอนจ่ายเงินออกไป เช่น ค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าเดินทาง ก็ให้พูดในใจว่า เงินหมุนเวียนกลับมามากกว่าเดิม นี่คือกฎแรงดึงดูดแบบง่ายๆที่ทำให้เงินไม่จากไปเปล่าๆ แต่กลับมาพร้อมเพื่อนอีกหลายใบค่ะ ความเชื่อที่เจ็ด เหรียญกับธนบัตรควรแยกกันเก็บ พลังละเอียดกับพลังหยาบควรอยู่คนละที่นะคะ ในสายพลังงาน เหรียญถือว่าเป็นพลังหยาบ เพราะมีน้ำหนัก มีความฝืด ธนบัตรเป็นพลังละเอียด พลิ้ว เบา เคลื่อนไหวไว เมื่อทั้งสองอยู่รวมกันจะเกิดการชนกันของพลัง และทำให้กระแสการเงินติดขัด การแยกเหรียญไปใส่ช่องเฉพาะ หรือกระเป๋าเล็กต่างหาก ไม่ใช่แค่เรื่องความเรียบร้อย แต่คือการเคารพคลื่นพลังของเงินแต่ละประเภทค่ะ ความเชื่อที่ แปด อย่าเก็บรูปแฟนเก่า รูปอดีต หรือความเศร้าไว้ในกระเป๋าสตางค์ค่ะ เพราะกระเป๋าเงิน คือแหล่งรวมพลังงานใหม่ไม่ใช่การเก็บอดีตค่ะ บางคนเก็บรูปคนรักเก่า ใบแจ้งหนี้เก่า หรือสิ่งของที่มีพลังเศร้าไว้ในกระเป๋าสตางค์ นั่นคือการบอกจิตตัวเองว่าฉันยังยึดติด และฉันยังอยู่กับความสูญเสีย แต่ถ้าคุณต้องการให้เงินและพลังใหม่เข้ามาในชีวิต คุณต้องทำให้พื้นที่นี้โล่ง ให้กระเป๋าสตางค์สะท้อนพลังงานแห่งโอกาสใหม่ แทนที่จะเป็นความทรงจำเก่าค่ะ ทั้ง แปด ข้อนี้ คุณได้เรียนรู้วันนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องโชคลางหรือว่าความเชื่อนะคะ แต่มันคือภาษาของพลังงานที่สื่อสารกับจิตใต้สำนึกค่ะ ถ้าคุณลองทำตามด้วยความตั้งใจจริง เงินจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แล้วคุณจะรู้ว่าการเงินที่ดีเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่เราเลือกเชื่อค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีคุณค่า มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยทรัพย์และความมั่งคั่งนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ